สวัสดีครับผม วันนี้เข้ามาทำธุระในตัวเมือง จะกลับบ้านก็เลยแวะที่สะพานขุนเดชถ่ายบรรยากาศของ กว๊านพะเยา หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน ก็ถ่าย บรรยากาศแถวรอบๆบ้านนี่แหละครับผม พอโดนปิดสร้างรายได้ต้องรอ 90 วันตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก 3-40 วัน ก็จะเปิดกลับมาสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็อดทนครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศของกว๊านพะเยาหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์ วันนี้ฟ้าเปิดครับท้องฟ้าก็แจ่มใส แดดอ่อนๆก็ พามาชมบรรยากาศของกว๊านพะเยารอบๆกว๊านพะเยา พอดีเข้ามาในตัวเมืองวันนี้มาดูงานก็ จะกลับบ้านก็เลยแวะ ถ่ายบนสะพานขุนเดช ทางกลับบ้านครับผม นี่ครับ บ้านเรือนที่อยู่ รอบๆริมกว๊านพะเยา นี่ก็ถนน ไปทางนี้ก็จะเข้าตัวเมือง เลี้ยวซ้ายก็จะไปเชียงรายเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองพะเยาครับผม สำหรับทางมาเส้นนี้ก็เข้าทางบ้านนอกชนบท ทางกลับบ้านครับผม นี่คือบรรยากาศรอบๆกว๊านพะเยาหลังฝนตก ก็น้ำก็เต็มเลยครับ น้ำจากลำห้วยลำคลองที่ไหล บ่ามาจากขุนเขาผีปันน้ำ มาตามลำห้วยลงสู่กว๊านพะเยาก็จะเป็นสีแดงขุ่นคลักแบบนี้นะครับ บวกกับช่วงนี้เขาทำถนนหนทาง พัฒนาถนนรอบกว๊านพะเยาที่จะทำเป็น4 เลน ก็ทำให้มีดินโคลนไหลลงมาก็จะเป็นสี แดงๆแบบนี้นะครับธรรมดาน้ำจะใสมากในกว๊านพะเยา นี่แหละครับนี่คือทางกลับบ้าน เชื่อมต่อกับตัวเมือง ลงสะพานขุนเดชเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น ถนนที่รอบกว๊านพะเยาที่ กลับมาพัฒนาใหม่ ให้เป็น4 เลน นี่คือบรรยากาศของกว๊านพะเยาครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส วิวก็ดูสวยงาม นี่ครับน้ำจะเป็นสีขุ่นๆนะ บางช่วงก็จะใสก็ผสมกันไปเพราะน้ำจาก บริเวณ ขุนเขาผีปันน้ำบนดอยลงมาละตามลำห้วยก็จะไหลลงสู่กว๊านพะเยา ทำให้น้ำกลายเป็นสีแดง เพราะดินโคลนครับผม นี่ฝนหยุดแล้วก็ท้องฟ้าก็แจ่มใส ท้องฟ้าสวยงามมากครับเมฆ นี่คือบรรยากาศ กว๊านพะเยา นี่ก็พวกเรือขุดของกรมประมงครับผม เรือ ลอกขุด เรือพวก เก็บกวาดสวะต่างๆผักตบชวาเพื่อให้ปรับให้กว๊านพะเยาสะอาด นี่ครับคือบรรยากาศฝั่งโน้นก็คือฝั่งตัวเมืองครับผม ที่ผมมาแวะนี่คือเส้นทางรอบกว๊านพะเยาที่กำลังสร้างใหม่ ช่วงฝนตกก็สัญจรไม่ได้นะครับ เละเทะไปหมด รถยนต์รถอะไรเข้ามาก็ติดโคลน แต่ถ้าแห้งก็ พอได้อยู่เพราะเขาก็ยังกำลังปรับปรุงสร้างใหม่เป็น4 เลน เพื่อสะดวกสบายในการสัญจร ของพี่น้องประชาชน นี่แหละครับ สภาพ เริ่มปรับปรุงและพัฒนาสร้างใหม่ อีกหน่อยก็จะเป็นอันซีนอันใหม่ครับ ตรงนี้ การสัญจรก็สะดวกยิ่งขึ้น โน่นยืนทะมึนนั่นก็คือขุนเขาผีปันน้ำครับผม ที่กั้นเชียงใหม่กับพะเยาไว้ เดี๋ยวคือเส้นทางที่ลงจากสะพานขุนเดชเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นถนนรอบกว๊านพะเยาถ้าตรงไปก็จะเข้าชุมชนเขตบ้านต๋อมทะลุ อ้อมหาหมู่บ้านต่างๆ อีกหน่อยก็คงจะตัดตรงนี้แหละครับเพราะว่า มันจะย่นระยะทางให้ใกล้ขึ้นหลังจากที่ ปรับปรุงและพัฒนา ถนนรอบกว๊านพะเยาให้ดีขึ้นก็จะย่นระยะทาง ให้มันสั้นลงแล้วก็จะเป็นอันซีนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันสวยงาม เป็นถนนที่รอบกว๊านพะเยา แบบพระจันทร์เสี้ยว ตามรูปกว๊านพะเยาครับผม นี่ก็คือบรรยากาศของ รอบๆกว๊านพะเยาทั้งทาง ฝั่งตัวเมืองและฝั่งชนบท ก็ ลมแรงครับวันนี้ อากาศเย็นสบาย เป็นอากาศที่ดีมากครับ วันนี้ก็ปลอดโปร่งท้องฟ้าสวยงามหลังจากฟ้าปิดมาเป็นอาทิตย์ เพราะโดนพายุฝน นี่ครับน้ำเลยขุ่นแดงเป็นแบบนี้เพราะน้ำจาก ไหลจากเขา แล้วก็ บวกกับการทำถนนการขุดลอกถนนต่างๆก็จะทำให้ดินโคลนไหลลงไป ก็เลยเป็นสีแดงนี่ครับการทำงานยัง เต็มที่อยู่ครับสำหรับ การพัฒนาถนนรอบกว๊านพะเยา รถรา รถบรรทุกต่างๆแคมป์คนงานต่างๆก็เรียงรายกันอยู่ เป็นจุดๆไป ถนนรอบกว๊านพะเยาก็จะมีความยาวประมาณ10 กว่ากิโลเมตร อ้อมไปบรรจบ อีกตัวเมืองของฟากโน้นนะครับ ก็อีกหน่อยก็จะขับรถชมวิวอันสวยงามของกว๊านพะเยาได้ จังหวัดพะเยาก็เป็นจังหวัดเล็กๆครับสงบแต่สวยงามผู้คนใจดีครับผม ใครมาทางเหนือก็แวะมาเที่ยวได้ เป็นจังหวัดหนึ่งในล้านนาที่สงบสวยงาม น่าเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง นี่ครับกว๊านพะเยาสัญลักษณ์ของจังหวัดพะเยา วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก ปุยเมฆสวยงาม นี่แหละครับ บ้านเรือน ศูนย์ข้าราชการโรงพยาบาลต่างๆ ดูสวยงามมากดูไปก็คล้าย เมืองนอกแล้วครับ นี่ครับเป็นที่แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ชอบกีฬาตกปลาก็ตกกันไป วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก ปุยเมฆสวยงาม ท้องฟ้าสดใส หลังจากที่ปิดมาเป็นอาทิตย์ท้องฟ้า วันนี้บรรยากาศกว๊านพะเยาก็แลดูสวยงามเลยแวะถ่ายบรรยากาศให้ แฟนๆ FC ได้รับชม นี่แหละครับบรรยากาศที่ล้อมรอบโอบล้อมด้วยขุนเขา เป็นธรรมชาติอันสวยงามของจังหวัดพะเยา ที่มีกว๊านพะเยาเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยขุนเขาแล้ว ต้นไม้ธรรมชาติมากมาย ลมแรงมากครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศ มายืนตรงนี้ก็ ลมค่อนข้างแรง นี่แหละครับการทำงานยังทำกันอย่างต่อเนื่องครับผมหลังจากหยุดไป ช่วงฝนตกประมาณเป็นอาทิตย์เพราะทำไม่ได้ดินโคลนมันเยอะ ก็วันนี้ก็กลับมาทำกันใหม่ เพื่อเร่งทำถนน รอบกว๊านพะเยาให้เสร็จสิ้นครับผม วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก นี่คือฝั่งทางทิศตะวันตกครับผม ใครที่ ไม่เคยมาพะเยามาทางเหนือก็แวะได้ครับ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งของล้านนาเป็นจังหวัดเล็กๆที่สวยงาม มีกว๊านพะเยาเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็มีดอยขุนเขาผีพน้ำเป็นฉากหลัง ที่ดูสวยงามมาก อากาศบริสุทธิ์ สดชื่นมากยามเย็นยามเช้า ไม่มีมลพิษครับผม ใครมาก็แวะเวียนได้ครับผม นี่คือฝั่งทางทิศตะวันตก นี่คือเส้นทางเข้าหมู่บ้านต่างๆของ ชนบท ก็ยังมีท้องไร่ท้องนาธรรมชาติอยู่มากมาย ขอเชิญมาเที่ยวได้ครับจังหวัดพะเยา สำหรับวันนี้ผมช่องขุนทิวไทยแลนด์ ก็ ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมครับผม